ครับก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงจากมูลนิธิปอเต็กตึงกรุงเทพมหานคร แล้วก็มูลนิธิสว่างจรรยาธรรมสถานจังหวัดบุรีรัมย์ โดยความร่วมมือและก็ประสานงานกันกับสมาคมกู้ภัยหนองกี่ ที่ได้รับความอนุเคราะห์ในการมอบ ผ้าห่มกันหนาว เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ยากไร้ผู้ได้รับความลำบากนะครับที่ในเขตพื้นที่อำเภอหนองกี่ของเรา 108 หมู่บ้าน 10 ตำบล นะครับก็ถือว่าได้รับความกรุณาจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ในพื้นที่แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายก สมาคม นะครับกู้ภัยหนองกี่นะครับนางสาวชินรัตน์พันธ์สำริด ที่เป็นฝ่ายประสานงาน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของชาวอำเภอหนองกี่นะครับที่ได้รับความกรุณานะครับหลาย ๆ ท่านก็มีความปิติ นะมีความชื่นชม นะครับในการที่ได้เข้ามา มีส่วนช่วยนะครับนะในการทำงานจิตอาสานะครับวันนี้เราจะเห็นพลังของพี่น้องชาว นะจิตอาสาอาสานะครับทุกๆ สมาคมหน่วยงานมูลนิธิที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ครับสำหรับ โอกาสข้างหน้านะครับ ทางสมาคมกู้ภัยหนองกี่ ได้รับการประสานงานและก็ทำงานร่วมกันกับมูลนิธิปอเต็กตึงในการช่วยเหลือ สำหรับประชาชนที่ประสบอัคคีภัย นะครับ เรามี เงินช่วยเหลือ ไม่ใช่ครอบครัวนะครับ เป็นรายหัว ในหลังคาเรือนนั้นๆ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอัคคีภัยนะครับรายละ 3,000 ครัวเรือนนั้นท่านมีกี่คน นำ 3,000 เข้ามาคูณ นะครับ แล้วก็จะได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิปอเต็กตึงกรุงเทพมหานครครับ